สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องคนรักต้นไม้168นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตต้นสละนะคะ ที่เราได้เพาะจากเมล็ดไป แล้วเราก็ได้ลงคลิปไปให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าเราเพาะยังไงนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มาอัปเดตให้ดูว่าตอนนี้ต้นของเขาก็อายุ ได้ประมาณ 1 เดือนกับอีก 15 วันนะคะ ค่ะ ต้นเขาก็จะประมาณนี้เนาะ เห็นไหมคะทุกคน พร้อมที่จะแยกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาแยกนะคะทุกคนค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมีถุงดำนะคะ แบบนี้เนาะ อันนี้เป็นถุงดำที่เราใช้แล้วแล้วเราเก็บไว้นะคะ แล้วก็เอามาใช้ใหม่ได้นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นดินที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ก็จะใช้เป็นดินร่วนปกติเลยค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นดินที่บ้านก็ได้นะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะร่วนซุยแบบนี้เนาะ ค่ะ เรามาแยกกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นนะคะ พร้อมที่จะแยกแล้วเนาะ เพราะว่ามันโตมากแล้วค่ะ มันแน่นกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาแยกออกจากกระถางนี้เนาะ ดูรากเขาโผล่ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็จะบีบข้างๆก่อนนะ บีบเสร็จแล้วเราก็จะ ค่อยๆ ค่อยๆขยับนะคะ นี่เขาก็จะออกมาแบบนี้ นี่เห็นไหมคะทุกคน ไม่ยากเลยค่ะ เราก็จะ แกะ ค่อยๆ แบ่งนะคะ อันนี้ก็1เมล็ดเนาะ นี่ ค่อยๆแยกนะคะ ก็แยกง่ายมากเลยค่ะ นี่ ก็จะได้แบบนี้ เมล็ดละ1ต้นเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาถุงดำนะคะ ก็ใส่ให้พอดีกับต้นเนาะ นี่เราก็ได้แล้วนะคะต้นหนึ่ง ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวก็มาทำอีกนะคะ มันก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ต้นนะคะ โอ เค นี่นะคะทุกคนเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำเขานะคะรดน้ำทุกวันนะคะวันละ1ครั้งก็พอค่ะ จะรดตอนเย็นนะคะส่วนมากเราจะรดตอนเย็นเนาะ ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาลิงก์ที่เพาะ เมล็ดสละนะคะ เราจะเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะถ้าใครอยากเพาะก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ